สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับพ่อเยี่ยมคือเก่าล่ะครับผม บ่มีหยังมากมาย อยู่กับน้องฝน น้องฝนกะเพิ่งเลิกโรงเรียน ก็ไปหาแนวมากินนี่แหละครับผม เยอะแยะ เทิงตำบักหุ่ง เทิงตำกุ้ง เทิง โอ้ย สารพัด มีแต่สั่งพี่น้อง มึงหันของก็มาสั่ง ของก็มาส่งอีก 1,000 กว่าบาท
เออ
มึง พี่น้อง
อย่าพูด
กับข้าวอยู่บ้านก็เต็มอยู่ แต่บ่กิน จักมันเป็นหยังของร้านค้ามันแซ่บบ่ บ่อยากฮู้คือกันล่ะ หัดประหยัดเงินแหน่ หาทางที่เป็นนั่นน่ะ
เป็นแล้วจ้า
หาเป็นอยู่ก็หัดไอ้ใส่มันให้เป็น หัดอบออม ใส่ให้มีประโยชน์
ฉันโอนเก็บกับแม่แล้วค่ะ คุณไม่รู้อะไรไง
ก็ฮู้ก็เพราะอยากให้ นี่ล่ะ หนี้สินมันเยอะแยะ
ก็ฉันรู้แล้ว งวดรถฉันจะจ่ายอีกต่างหาก อันนั้นคือเก็บไว้ คุณเข้าใจไหม คือฉันแบ่งเก็บแบ่งใช้อยู่
เรียน การเรียนเป็นยังไง
ก็ดี
ดีแบบใด
ก็ได้
อย่าบอกได้ว่า 1.0
1.0 เรายังไม่ได้สอบค่ะ
มาพี่น้องมากินนำกันครับผม ทั้งกินทั้งสอนนี่ล่ะ มันจังไงนี่ เออว่ะ ใส่โทรหาบักหนาไงวะ มันถามข่าวเรื่องอาจารย์อ๊อดมึงน่ะเป็นยังไง โทรไป เปิดกล้อง แล้วผมโมเด้อ
ครับ
มากินอันนี้ เห็นไหมเนี่ย อันนี้กูจะเป็น มากินอันนี้ก็พ่อลูก นี่ตำบักหุ่งกับอันนี้
เอาเลยครับ
เอาเลยจังไหน มึงไปหยังคือตื่นสวยตื่นสายนะ มันเป็นหยัง
ไปหนาว
ฮะ
ไปหนาว
แต่มึงก็มามื้อใดบาน
บ่รู้ อยู่กับเพื่อนก่อน
โอ้ มึงนี่ บ่ย่อมาหว่านปุ๋ยหว่านหยังซอยกูเลยเนาะ
ไปอยู่กับเพื่อนแม่
มึงนี่ตลอดเลย บักหนาใหญ่กว่าแม่ มึงเห็นบ่นี่ มึงเห็นบ่นี่
ตลอดอีกแล้ว
มึงเห็นบ่นี่ ลูกสาวกูเพิ่งเลิกโรงเรียน มึงสั่งของมากิน มึงเบิ่งติล่ะ กูจ่มกำลังเศร้านี่ อุ้ยนั่น โอ้ หน้าพี่ใหญ่เลยวะ มึงล้างหน้าไปนั่น
ล้างแล้ว
โอ้ ลูกพี่มึงโทรหามึงจักเทื่อบ่
โทรอยู่วันเสาร์ โทรหาว่า
โอ้ แล้วแม่รักเป็นยังไง แม่รักมึงอ่ะ กูก็ได้ยินข่าวว่าแม่รักมึงไปหาตู้เสื้อผ้าตู้หยัง มึงได้โทรหาแม่รักบ่
บ่
โอ้ย มึงเป็นลูกอันกตัญญูอีหลีว่ะ มากินข้าวกู เออ เดี๋ยวไอ้กูบอกก็บอกว่ามึงน่ะ
ครับ ครับผม
เป็นยังไง อันพ่อเป็นยังไง
ตอนนี้ถอดท่อแล้วครับ ท่อซอยหายใจ
ถอดท่อซอยหายใจ อ้าปากได้แล้วแม่นบ่
อ้าปาก อ้าปากได้แล้ว
แล้วเป็นจังได อาการดีขึ้นหรือเป็นจังได
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับ
อ๋อ เชื้อเขาให้
โอ้ เว้าฮู้เรื่อง
อ๋อ เว้าฮู้เรื่องแล้ว เขาฆ่าเชื้อฆ่าหยังแล้วแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
อ๋อ แล้วก็มีคนไปเยี่ยมไปหาบ่อยู่แถวบ้านน่ะ
มีอยู่ครับ
อ๋อ ดีดี แล้วไอ้พี่ชายพี่สาวเด้
อยู่นี่นะครับ กำลังสิออกไปโรงพยาบาล
อ๋อ เราก็พากันมามื้อใดบัด ถ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มาพักฟื้นอยู่ชุมพลบ่ หรือจังใด
ต้องรอเบิ่งหมอก่อน
อ๋อ เอา เว้าบอกไอ้เอฟซีเพิ่นให้เพิ่นส่งกำลังแรงใจของนั่นนี่ เว้าต่อตอนนี้
ครับผมพี่น้อง ตอนนี้พ่อก็ดีขึ้นแล้วล่ะครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เป็นห่วงก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ตอนนี้พ่อดีขึ้นแล้ว ถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วครับ ตอนนี้แข็งแรงแล้วครับผม
อ๋อ
ขอบคุณครับ
โอเคครับผม ก็ได้ยินจากปากเขาว่าแล้วเนาะ ว่าอาจารย์อ๊อดดีขึ้นแล้วพี่น้อง เออ อ่ะ ก็ให้เพิ่นหาย
นี่แหละ
หาย ดีขึ้น หาย ไอ้วันหายคืน เออ กลับมาเป็นอาจารย์อ๊อดคือเก่าเนาะครับเนาะ อันแล้วเพิ่นได้ถามหมอบ่ว่าเพิ่นก็ได้ย่างได้บ่
บ่ฮู้คือกันครับ
มึงคือบอกว่ามึงบ่ได้ถาม
เอา
บ่ได้ถาม
โอเค โอเค ใส่บอกนายไงเรา มึงเป็นจังไดบัด
ฮักเขา
ฮะ
ฮักเขา
ฮักเขาว่าซั่น โอ้ แสดงว่าเพิ่นไปเห็นผู้สาวหมอเนาะ
สาวแปลกเดียว
โอ้
งามคักขนาด
งามลูก
แจ็คพอตแตกเนาะว่าเนาะ
ฮะ
แจ็คพอตแตกเนาะ
แจ็คพอตแตก
เออ ยิ้วลงมาเลยเนาะ พอพันอุ้มหนุ่มอุ้มหนุ่มอยู่อีก
อิหยังพันอุ้มหนุ่ม
อันนั้นแหละ บ่อยากเว้า
โอ้ย บอก โอ้ย เอา ฝากความคิดฮอดผู้สาวนั่นน่ะ
คิดฮอดคือเก่าแหละครับ รักและห่วงใยและคิดถึง
เสมอบ่
จุ๊บจุ๊บ
เออ โอเค จุ๊บจุ๊บลูก อ่ะ ไอ้มึงดูแลคนป่วยดีๆ นะ
จ้า
เออ เวลาอันเข้าห้องน้ำเข้าหยังกะล้างให้เพิ่นดีๆ ให้สะอาด เอา โอเค เอาพี่น้อง สำหรับผู้ใดเป็นห่วงพ่อวาวาหรืออาจารย์อ๊อดหลอยสี้เนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆ ก็โทรเช็คอาการแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งวาวาก็ตอบด้วยความมั่นใจแล้วว่าดีขึ้นครับผม แล้วก็เอาท่อออกจากปากจากหยังแล้ว ก็ถือว่านอนฆ่าเชื้อซื่อๆ ครับ อ่ะ ก็ไปพ่อเยี่ยมก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เป็นห่วงเป็นใยอาจารย์อ๊อด ขอให้อาจารย์อ๊อด หายวันหายคืนนะครับเนาะ ให้กลับมาเป็นอาจารย์อ๊อดหลอยสี้เหมือนเดิมครับผม อ่ะ สำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ ให้ลูกกินข้าวกันครับผม